เขาเดินเข้ามา ทำให้ฉัน
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านที่ชุมชนดอนเหียงนะคะตรงนี้จะอยู่ที่ชุมชนดอนเหียงซอย
มันคิดไกลเกินเพื่อนเขาเข้ามา
สิบเอ็ด นะคะ ตรงนี้เราจะมีหมู่บ้านหลายหลังเลยนะ มาค่ะบ้านหลังนี้นะคะ ขนาด หกสิบหก ตารางวา พื้นที่หน้าบ้านกว้างอย่างนี้เลยนะคะ จอดรถได้สองคันเลยนะ ด้านนี้กับด้านนี้เลยนะคะ ตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านด้านในนะคะ เป็นบ้านที่มีสี่ห้องนะคะ เป็นสามห้องนอนหนึ่งห้องครัว แล้วเดี๋ยวเรามีพื้นที่ด้านหลังให้อีกนะคะ ไปชมด้านในกันค่ะ เป็นสามสี่ห้องนอนเอ่อสองห้องน้ำนะคะ พอเข้ามาด้านในจะเห็นห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยคือด้านในจะทำเป็นสีขาวนะคะ ดูสะอาดดูสว่างมากๆเลยสามห้องแบบไหนเดี๋ยวเราพาชมทีละห้องนะคะ ห้องที่หนึ่งจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ จะบอกว่าห้องกว้างทุกห้องเลยนะคะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวกว้างมากแบบนี้เลยนะ ห้องน้ำในตัวตรงนี้นะคะสีโทนห้องน้ำเราจะใช้เป็นเซลล์สีน้ำตาลนะคะ เพื่อตัดให้ดูบ้านเนี่ยสวยมากขึ้นนะคะ แล้วก็สบายตาด้วยนะอันนี้ห้องน้ำในห้องนอนนะคะ สวยงามนะ ไปค่ะ ชมห้องที่สองนะคะ อยู่นี่เลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามกับห้องแรกเลยนะ ห้องที่สองค่ะ เนื้อทางให้สองของบ้านเลยนะ จะได้ดูปลอดโปร่งนะคะ ห้องที่สามนะคะ แต่เราก็อยู่ฝั่งตรงข้ามแบบนี้เลยนะ นี่ห้องที่สามค่ะ ไหนบอกแล้วว่ากว้างทุกห้องจริงๆเพราะเนื้อที่เราหกสิบหกตารางวาเราแบบให้คุณคุ้มค่าเลย ที่เราบอกว่ามีสี่ห้องเรามีห้องครัวให้ในนี้อีกหนึ่งห้องนะคะ นี่เห็นไหมห้องครัวเรากว้างนะ นะมีซิงค์มีอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น บ้านมันหลังใหญ่มากเลยนะ ห้องน้ำอยู่นี่เลยค่ะ ห้องน้ำกลางนะคะ ตัวสีน้ำตาลเหมือนกันแต่เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆดูสบายตานะ สวยงามนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เรามีพื้นที่ด้านหลังไว้ให้แบบนี้เลย แล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ จะเป็นห้องซักล้างห้องตากผ้า เอาเก็บเสื้อผ้าอะไรโอ้โหตรงนี้ใช้งานได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ท่านที่สนใจแหละไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ลองมาชมบ้านก่อน หรือว่ามาคุยกับพวกเราก่อนก็ได้นะคะ เราพร้อมที่จะให้คำแนะนำด้านการยื่นกู้ รับรองคุณได้เป็นเจ้าของบ้านแน่ค่ะ แล้วมาเจอกันที่โครงการนะคะ